คุณหมอชูเกียรติครับ
ครับ
ตอนเข้าเวรคุณหมอดูเพลียๆคุณหมอช่วงนี้ อาการปกติไหมเนี่ยคุณหมอ
ช่วงนี้ก็ไอ
ไอไออะไรบ้างคุณหมอ
ไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดกไอจนลูกกระเดือกกระเด็นกระดอนกระดาวแดดิ้นไอไม่จบไม่สิ้นเฮ้ย <coughs> ไอจนเจ็บคอ
แน่ แล้วนอกจากไอแล้วคุณหมอเป็นโรคอะไรบ้าง
ผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยฟันปวดเป็นประหลวดในลำไส้เวลาหายใจกระเม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวิงเวียนศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกหัวเข่าข้อศอกตกสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคันและตกไข่ดันบวมเป่ง
แน่ได้ข่าวว่าหมอเนี่ยก่อนที่จะมาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเคยเป็นหมอดูมาก่อนเหรอ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีคนมาดู
ไม่มีมุกโอ้โห บ้าอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหเป็นตัวชงเลย
เห็นบอกว่าที่มีผู้หญิงอะไรมารักษาแล้วอะไรประหลอดอะไรที่คุณหมอจริงมั้ยเนี่ยเขาลือกันถึงโรงพยาบาลอื่นนะหมอ
เขาก็มาตรวจไข้ไง
ยังไง
เขาบอกว่าเขาไม่สบายตัวร้อน
เออ ครับ
เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยขอวัดไข้หน่อยเอาประหลอดเนี่ยเหน็บใต้ลิ้น
อ่ะ แล้วจะอุณหภูมิขึ้นเหรอ
บอกโอ้ไม่ได้หรอกคุณหมอ สกปรกก็บอกก็ไม่รู้ฉันอนามัยขนาดนี้มันเหน็บใครมาบ้างก็ไม่รู้เราบอกอันใหม่อันใหม่ก็ไม่กล้าเราบอกว่าเหน็บจักรแลก็แล้วกันโอ้โหไม่เอาหนูจักรเดียม
เป็นไง โอ้ยบ้าบอ
เออถ้างี้ขออนุญาตนะขอเสียบที่ก้นกันแล้วกัน
เสียบที่ทวารอ๋อ
เสียบที่ก้นเขาบอกคิดนิดนึงแล้วบอกงั้นก็ได้เราก็เลยเสียบที่ก้นเสียบไปแป๊บเดี๋ยวร้องเลยอ้ายคุณหมอ คุณหมออันนั้นไม่ใช่ก้นค่ะหมอบอกอย่าร้องไปอันนี้ก็ไม่ใช่ประหลอด
อ้าว แน่ แล้วอะไรกันน่ะ
ประหลวด
แน่
เล็กกับประหลอดนิดนึง
โอ้ยเออคุณหมออันนี้จริงไหม
มึงจบอะไรมาเนี่ยมาทักทักกูขนาดเนี้ยมึงจบอะไรมา
เห็นเขาลือกันเมื่อก่อนผมอยู่โรงพยาบาลอื่น
เอาอยู่
ผมมาสมัครนี่จริงไหมที่แบบอะไรผู้หญิงผู้หญิงที่มาตรวจมะเร็งเต้านมอะไรอ่ะ
ก็มาตรวจมะเร็งเต้านมคุณหมอขาช่วยดูหน่อยค่ะไม่รู้หนูเป็นมะเร็งหรือเปล่า
เออ
เขาก็เอานมถอดเสื้อถอดอะไรเสร็จ
ครับ
บอกว่าเนี่ยนมข้างซ้ายมันแข็งแข็ง
อ๋อ
ข้างขวาเนี่ยมันนิ่มๆ
เออ
หนูกลัวจะเป็นมะเร็งจริงๆเลย
ครับ
เสร็จปั๊บแล้วเราก็เอามือจับดูปั๊บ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 เออข้างนี้แข็งจริงด้วยเอ้ยข้างนี้เหลวจริงด้วย
อืม ครับ
ผู้หญิงเขาก็ตกใจไงกลัวเป็นคุณหมอคะหนูมีสิทธิ์จะเป็นมะเร็งไหมคะ
พอหมอตอบไป
เราก็ตอบไปเลยอ๋อผมก็ไม่รู้สิครับวันนี้ผมมาซ่อมแอร์ ตอนนั้นเป็นช่างแอร์
ปะโถ
ยังไม่ได้เรียนหมอ พอเจอคนไข้แบบนั้นเราก็เลยมาเรียนหมอ
ไม่อยากเป็นหมอเลย
ถูกต้อง
แล้วจริงไหมคุณหมอ
โอ้ย
เห็นบอกว่าผู้ชาย หมอใส่ก่อนหมอหมอใส่ก่อน
ไปแล้วไอสัตว์ไม่ได้รักษาคนไข้อะไรเหี้ย กูรักษามึงก่อนดีกว่าไหมเนี่ยขยันถามขยันซักนี่จะไปไหนก็ไปเลยไป
ไอ้นี่เขามันเดินแล้วแล้วมองมองอะไร
ปล่อยเขาเขาเดินไปไหนอะแต่คุณอะอยากไปไหนก็ไป
โทษนะคะ ใครจะไปไหนกันเหรอคะ
เออนี่พาเขาไปเลยพาเขาไปเลย
ถ้าจะขับรถไปไหนหนูขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo ดี แซด Edition มาพร้อมเครื่องยนต์ จี ดี Super Power ที่ประหยัดกว่าที่คิด มีระบบ ไอ อาร์ หัวฉีด อัจฉริยะช่วยให้ประหยัดมากค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยน้องทั้งประหยัดทั้งน่าใช้ขนาดนี้ น่าสนใจ
ยังไม่พอนะคะพี่ รถรุ่นนี้เสริมความเท่ด้วยชุดแต่ง Z Runner ใหม่ล่าสุดพร้อมล้อ Alloy Exclusive Design จาก Lenso และบันไดข้างเสริมให้ดูเต็ม มีสติกเกอร์ Z Runner ติดด้านท้ายรถ แต่งทรงซิ่งแบบเท่ๆ ทรงไม่ bad แต่ Z Runner ไปเลยค่ะพี่
โอ้โห นี่ถ้าดีขนาดนี้นะพี่ก็อดใจไม่ไหวหรอกนะถ้าอย่างนั้นก็จัด Hilux Revo D Z Edition ให้พี่มาเลยหนึ่งคันเลยนะเวลาพี่ขับไปตรวจคนไข้หรือจะไปพักผ่อนเสาร์อาทิตย์จะได้สะดวก
ได้เลยค่ะ จัดไปเลยค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจมากขอบใจมากไอ้นี่คนคนไข้เยอะไหม
โอ้โหเยอะเลยเอ้า มาแล้วคุณหญิงคุณหมอเราทุกคนนะคุณหมอนะ
เอาไปดูเขาดิ
โอ้ยค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินครับ สวัสดีครับคุณอา โอ้ย ตายแล้วมีไม้ทงไม้เท้าด้วยเดี๋ยวจะไปพบกับคุณหมอใหญ่นะครับแล้วเออพอบอกอาการได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะได้รายงานคุณหมอถูกเป็นโรคอะไรครับเนี่ย
คือผมเป็นโรคกลัวเพื่อนครับ
กลัวเพื่อนยืมตังค์
กลัวเพื่อนอำ
กลัวเพื่อนอำอำอะไรไปชะอำ
ไม่ใช่ฮะผมกลัวเพื่อนอำผมบ่อยๆครับ
ไอ้บอล ออกไป ไอ้บอลไอ้แจ๊คออกไปไอ้บอลไอ้แจ๊คออกไป
คุณนายจับคนไข้หน่อย
มึงรู้ไหมเมียกูขอเลิกแล้วเพราะมึงอำกู ผมหน่อยชัดชัย
เมียกูไปแล้ว
คุณคุณใจเย็นนะ กระเช้ากระเช้า
นี่ไง มึงอำกูอีกแล้ว
อย่าเศร้าอย่าเศร้า
อย่าอย่าเศร้า
มึงอำกูบ่อยไปแล้ว
อย่าเศร้า
จนเมียกูคิดจริงตอนเนี้ย
เออ
นี่คุณหมอชัดชัยคุณหมอชัดชัย
หมอชัดชัยตรงปกตรงปก นี่คุณหมอลงไป
จงจงสงบจงสงบ
เออจงสงบนี่ไงหันไปหา
เขาเคยอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับผม ลงมาอะไรครับเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคุณหมอนะ
ผมอยากกลับบ้านครับ
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นเออค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินมามามาหาคุณหมอเดี๋ยวมีอาการแล้วเล่าให้คุณหมอฟังอ่ะ
ทำไมต้องใส่แว่นปิดหูปิดตาอะไรมาขนาดนี้มาโรงพยาบาลเป็นไรเนี่ย
โรคกลัวผู้หญิงครับก็เลยทำให้ผมมองไม่เห็นครับคุณหมอครับ สองนิ้วครับ
เฮ้ยยังไม่ได้ถาม มองไม่เห็นไงมองไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นเลยครับหมอ
อ่านเห็นไหม
ไม่เห็นเลยครับหมอ
มองไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่เห็นเลยครับ
เห็นหมอไหมเนี่ย
ไม่ชัดฮะ
ไม่ชัดเหรอลางๆ
ลางๆฮะ ลางๆครับ
ไปเอา คนนี้มาดิให้เขาดูให้เขาดูอ่ะดูคนนี้นะเราจะดูชัดไหม
เนี่ยครับแต่งตัวมิดชิดมาเลย
มึงอย่าเล่นฉีกดิวะ
ยื่นมือให้พี่เขายื่นมือให้พี่เขายื่นมือไป
อืม น้องฝึกงานครับผมจะดูไม่ค่อยดีครับคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่เอาน้อง
เขามาฝึกงาน
ไปออกไปไปไปโอเคโอเคโอเค
เออ โอเคจ้า
จ้า
ของไปนิดนึงของไปนิดนึง
ไม่เห็นแน่นะ
ฮะ
ไม่เห็นแน่นะ
แต่ผมใช้เอ่อ
จมูกสัมผัส
ใช้จมูกดมครับหมอ
อ่ะคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่า
ครับครับครับ
อ่ะคนนี้เป็นไงเห็นชัดไหมดูฟืบ
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับหมอ
อย่างนี้ต้องยั่วด้วยการเต้นเขาจะได้หายดนตรีมา โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
เหมยหลิงมึงซาดิสหรือไง ตามองเห็นชัดเลยหมอตอนเนี้ย
สว่างยัง
ตาแบบเส้นประสาทนะครับปลายประสาทมันกลับมาหมอ
อะไรหนูจะพูดอะไร
แสดงว่าหนูได้ผล
อ่า
พี่แบบสายตากลับมาเห็นหนูชัดแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มดีขึ้นใช่ไหม
ก็
ดูดิดูดิ
ผมเองก็ ไม่ค่อยเออจะมอง เหมยหลิงเอ้ย
คนไข้คนไข้ชื่อบริบูรณ์ไหมครับ
ใช่
คนไข้ชื่อบริบูรณ์ไหม
ไม่เอาไม่เอา
พอดีมี ลูกกับเมียคุณมาครับ
ฮะ
ลูกกับเมียคุณมา
กลับไปก่อนเลยครับ
เอางั้นพาคนไข้ไปนั่งตรงนู้นคุณคุณพาคนไข้ไปนั่งรอ
ครับคุณหมอ โอเคขึ้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจัดยาให้นะ
ดีขึ้นเลยครับคุณหมอ
อาพาไปคุณเมลิน
เริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้นเลยครับคุณหมอขอบคุณมากหนู
เราก็ดีนะที่ได้ช่วยรักษาคน
ใช่ครับคุณหมอครับตอนนี้มารออีกสองสามคนครับคุณหมอครับเดี๋ยวค่อยพักข้าวเนาะไอ้พักกินข้าวเนาะ
ได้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 
อ้าว คุณรณกรนะครับคุณหมอรออยู่เชิญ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 
นี่คุณอยู่กรมศิลป์วะเนี่ย
ทำไมอะฮะ
นั่งเกาเป็นหนุมานเลยอะไรเนี่ย
ผมคันมากเลยครับ
เฮ้ย
ไม่รู้เป็นไรผมไม่รู้ว่าแพ้น้ำหรือว่าแพ้อากาศอะไรก็ไม่รู้ครับ
แพ้อาหารนะเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมผมกินมั่วฮะ
ไประยองมาปะเนี่ยไปกินอาหารทะเลมาปะร้านอุดมซีฟู้ดอย่าไปกินนะสกปรกนะ
ปกติกิน จริงๆก็ปกติก็กินไม่แพ้ครับเอ๊ะมันไปเที่ยวนี้เรื่องแพ้อากาศแล้วแพ้น้ำหรือเจอฝน
เดี๋ยวขอขอดูหน่อย
ครับดูอาการได้เลยครับ
เป็นมานานยังกี่วันแล้วเนี่ย
ก็โอ้โหเป็นมาสามสี่ปีแล้วครับ
ผมว่าโรคพวกนี้เนี่ยมันรักษาได้
ได้ยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
โดนนิดเดียวยังคันตามเลยผมอะ
ผมอาจจะไปเดินลุยหมามุ้ยมาก็ได้นะครับ
อืมมึงหนักกับหมามุ้ยตัวมึงอะ เอาแขนออกมา
หมอหมอครับมันยังคันอยู่ครับ
ยังคันอยู่เหรอ
ยังคันอยู่เลยอะ
เอาอะไรครับหมอ
ครับ
ยาฆ่าเชื้อ
ครับ
เอายื่นแขนออกมา
ครับผม อือหือ โอ้ยโอ้โอ้หมอหมอหมอครับ
ไม่ต้องฉีดทั้งตัว
โอ้หมอหมอครับหมอครับผมว่าเที่ยวหน้าเอาเป็นพวกยาทาไม่ดีกว่าหรอครับหมอครับ
มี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 ฮะ
นี่ครับตัวยาที่จะฉีดให้ครับ
ได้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 
ไม่ตายแล้วตัวยาน้อยตัวยาน้อย
คุณคุณ
ครับผม
เอานี้ไปทาให้ทั่ว
หมอ
ยื่นแขนมา ทาแขนทาแขน
ได้ครับอืมครับ
จะได้หายคัน
อ๋อเพราะเพราะมันคันไปเรื่อยๆครับบางทีผมว่า
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ
อุ้ยโทษโทษ
ระวังนะครับเพราะว่า
คุณอย่าขยับขยื่นสิ
สิครับ
อ๋ออ๋อครับโทษครับ
เดี๋ยวก็พลาดหมดแขนนี่ตรงนี้ทาลากไปเลย
ครับ
คุณเองคุณเอง
ครับผม
ช่วยตั้งกระทะไว้ด้วย
ตั้งทำไมครับ
ชุบแป้งแล้วเดี๋ยวทอดแดกแป้งเลย โอเคนะจึ๊บอย่างงี้โอเคเริ่มดียังขาเอาขาด้วยไหม
ฮะ
ขาด้วยไหม
โอ้ขนาดนี้อะไรก็ได้ครับ โอเคครับ
จะได้หายไง
เออ
ขาคันไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหมอครับ
เดี๋ยว มึงไปทารองเท้าเขาทำไม
เดี๋ยวเพื่อนรองเท้ามันลามคันครับ
อ๋อ ลามไปที่รองเท้า
หมอหมอหมอ
ครับ
ทำอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
โรงพยาบาลน้ำไหลป่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องคุณทิ้งเอาไว้เลย
ไม่ผมจะไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ น้ำไหลน้ำไหล
ครับ
อ่ะเรียบร้อยไปคุณไปลองนู้น
เฮ้ยดีขึ้นนะฮะ
คุณอย่าเดินเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ยามันหลุดหมดกระโดดไปกระโดดไป นั่นแหละ
หมอผมไม่ใช่ผีจีนบ้าปะเนี่ย
เดินไปเดินไปแล้วนั่งข้างๆกับคุณบริบูรณ์คนไข้คนต่อไป
คุณอะไรคุณธนกิจครับ
นี่
ขอมาเทปง่ายๆไม่เคยได้เลย
นี่ทอเทพเจ้าสายฟ้าป่ะเนี่ย
คนละคนนะคุณหมอ
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับคุณเป็นอะไรมาเนี่ย
คือปกติผมใช้ชีวิตได้ครับแต่ว่าผมจะมีอาการแปลกๆเวลาได้ยินเสียงเพลงครับคือได้ยินเสียงเพลงเนี่ยผมจะเต้นเต้นไม่หยุดเลยครับ
ถ้าได้ยินเสียงเพลงแล้วก็เต้นด้วย
เต้นไม่หยุดเลยครับ
ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่
ที่ไหนก็ตามฮะ
หมอไม่เชื่อนะ
จริงๆครับคือเพลงได้ยินไม่ได้เลยครับโอ้โห
เอ๊ะ ใครโทรมาวะตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ปิดก่อนโอ้ยใครโทรมาตอนนี้วะ
โทษครับไม่เรียบร้อยเลยครับ
แค่ดนตรีเสียงในโทรศัพท์คุณก็เต้นเลยเหรอเนี่ย
เช็คโทรศัพท์ก็ไม่ได้ครับ
เฮ้ยมัน
ลำบากสุดๆเลยครับ
แปลกมากเลยแสดงว่าคุณนี่เป็นอารมณ์ศิลปินมากเลยนะเนี่ย
เนี่ยครับก็เลยต้องมาหาหมอครับ
เคยไปตามพงตามห้างแล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ลุกมาเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ตัวเพลงที่เปิดในห้างนี่ผมเดินไปเต้นไปจนจบเลยครับ
เพลงติงติงติงตองคุณก็เต้นเหรอ
เนี่ยฮะมาแล้วติ่งๆไม่ได้ไม่ได้เลยนะฮะเกิน
จริงหรือเปล่า
สามโน้ตไม่ได้เลยฮะ
ติงติงติงตอง ไม่ติงตอง
<laughs> ไม่ได้เลยครับหมอ
ไม่ได้อะใครโทรมาอีกวะเนี่ยเฮ้ย
หมอฮะผมว่าหมอกดหยุดนะฮะ
อ๋อโอเคละลืมลืมเดี๋ยวหยุด โอ้ย
ไม่ได้เลยฮะ
ดังตายเลยเล่นอย่างนี้ดังตายเลย
นี่ถ้าไม่กดหยุดนี่เต้นตลอดเลยเนี่ย
ใช้ชีวิตยากจริงๆฮะ
เอาใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย จับไว้จับล็อกหมอจะฉีดยา ล็อกไว้จับล็อก เรียบร้อยนะเฮ้ยนี่เจอยามาแล้วยังไม่หยุดอีกแล้วเนี่ย เอาให้ เอาเวรแล้วฉีดโดนผู้ช่วยล็อกไอ้นี่ไว้ล็อกไอ้นี่ไว้ หายหายเรียบร้อยโอ้ โอ้วันนี้คนไข้ชุกจริงๆ
อ่ะคุณประดงมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนจีนเหรอเนี่ย
เป็นคงจริง
พ่อ
พ่อใช้แส้
แม่ใช่อะไร
ใช้โซ่ ล่ามพ่อพ่อชอบหนีไปเที่ยว
ไม่ใช่แบบนั้นเขาคงไม่เข้าใจแล้วเนี่ยมีเชื้อจีนเลยไอ้ภาษาจีนเนี่ยพอพอจะบอกได้ไหมบางทีไปสั่งเอาคงอาหารเราไม่รู้ไง
พูดไม่ได้เลยไงล่ะ
ไอ้อย่างผักเขาเรียกอะไรนะผัก
ผักชายไง
ถั่วและเรียกอะไรถั่วและ
เชิงยิ้มเชิงยิ้ม
เขาเป็นอะไรประวัติเขาเป็นอะไร
เขาเป็นโรคซึมเศร้าครับ
ซึมเศร้าเรื่องอะไร
เขาซึมเศร้าหมดกับค่าเสื้อผ้าเอฟเสื้อผ้าไปเยอะติดหนี้ครับ
ที่บ้านเขาว่าว่าอ้วนน่ะ เขาจะไล่อ้วออกจากบ้านบอกว่าอ้วรับความจริงไม่ได้สร้างความวุ่นวายในบ้าน
คุณติดค่าเสื้อผ้าด้วยเนี่ย
อ้วไม่ได้ติด
ก็นี่ไงประวัติคุณเขาบอกเขาติดนี่ไงเยอะไหมนะ
โอ้โหไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงเลยนี่คุณติดค่าเสื้อผ้าเป็นล้านเลย
อ้วไม่ได้ติดอ้วบอกอ้วไม่ได้ติด
ก็เขาบอกว่าคุณติดอยู่ในนี้
อ้วไม่ได้ติด
ก็เขาบอกว่าคุณติด
ไม่ได้ติด ไม่ได้ติด อ้วไม่ได้ติด
พ่อหยุด ไปแจ้ แจ้
อ้าวไปเลยไปเลย นี่ว่าเป็นอะไรเนี่ย
คุณตกใจเปล่ามาขึ้นมานี่
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ เกิดอะไรขึ้นกับอ้ว
คุณไม่รู้ตัวเลยเหรอฮะ
อ้วเป็นรองตรงนั่งไรไงอ่ะ
มีอะไรอีกไหม
มีครับคุณหมอทางบ้านเขาส่งรายละเอียดประวัติมาว่าเคยติดกัญชา
เฮ้ย ติดกันแจ้ นี่แจ้ติดกัญชาด้วยเหรอ
ไปฟังใครมาฮะใครเขียนก็ไม่รู้ฮะบอกว่าติดกัญชาว่าไม่ได้ติด
ไม่ได้ติดได้ไงนี่เขายืนยันบอกแจ้ติดกัญชา
อาจจะไม่ได้แจ้งอะไรแจ้ไม่ได้ติดกัญชา
ก็นี่มันชื่อแจ้
ไม่ได้รู้
เขาบอกว่าติด
ไม่ได้รู้
อยู่ในติด
แจ้ไม่ได้รู้ แจ้ไม่ได้
ติดกัญชาเนี่ย
แจ้ไม่ได้รู้แจ้ไม่ได้รู้กัญชา
คุณหมอคุณหมอ
ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้กัญชา เจ๊เป็นไงเนี่ย
เดี๋ยวก็หายเองอ่ะไม่เป็นไรหรอกค่อยๆรักษาไปเจ๊
เขายังมีอันนึงครับ
มีอะไรกัน
ติดเบียร์ติดเหล้า
นี่คุณติดเบียร์ติดเหล้าด้วยเหรอ
อัวไม่เคยติดนะเรื่องกินเหล้ากินเหล้าเนี่ยเป็นตั้งแต่อายุสิบแปดโตมาไม่เคยกินใครเขียงอ่ะ
นี่เราก็ส่งมาให้ดูเนี่ย
อัวไม่เคยติดเหล้าติดเบียร์หรอกหรือตาแรงๆอ่ะหรือติดเบียร์หรือเปล่า
ผมไม่ได้ติดผมเป็นหมอ
เป็นหมอเนี่ยหมอกินเยอะแยะไปเนี่ยหรือตาแรงๆแบบเนี้ยลักษณะไม่ได้น้องหรือกินแน่เลย
นี่ผมเป็นหมอคุณจะมาปักปามผม
ผม
ไม่ได้ติด
หรือติด
ไม่ได้ติด
ติดเหล้า
ไม่ได้ติดไม่ได้ติดไม่ได้ติด ผมไม่ได้ติด
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ